สมแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะน้ำจิ้มนะคะ
ครับทำยำครับมื้อนี้เฮ็ดยำครับ
ข้าง ข้างเขาเฮ็ดน้ำยำไว้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอาราดเลยค่ะ
อ้าวกลิ่นหอมบักคักเลย
ยำ
ครับ
รสเด็ดค่ะ
เห็นลูกชายมา
กลิ่นหอมบักคักหอมอืม
น้ำลายออกพี่น้อง
น้ำลายแตก
อาทักทายหน่อยที่ลูก ยกมือไหว้หน่อยที่ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
รายงานตัวนำ
ผมหมอลำแบงค์บักหนวดเงินล้านปฏิภาณลือชาครับพี่น้องมื้อนี้มา
<laughs> พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บให้
อ่ากินข้าวแลงกับ อีพ่ออีแม่พร้อมบ่แม่นว่าเป็นวันเกิดว่าจั่งมาบ่แม่นเดะก็คือว่า
มาทุกเวลาว่าจะว่าง
ครับแม่นอีหลีครับ นี่แหละมื้อนี้เป็นยำยำเอิ้นว่ายำรวมมิตรครับพี่น้อง
แต่ว่าง นี่คือบ้านพ่อบ้านแม่
อืมอ่ะ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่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 
ป
นี่ครับ
งเป็นตา
า
คร
แซ่บบ่
โถ
ับพี่น้อง
ปาโถ
มีทั้งกุ้ง
มีฮอดกุ้งตัวนี่
อ่าเล็บมือนาง
โอ้เป็นหยังคือเอิ้นเล็บมือนางข่อยมาเงิดแต่ตีนไก่คักๆเลยเนี่ย
นะคะ
เอา
เริ่มถั่วกันแล้วเด้เนี่ย
<laughs> เพิ่นมาเอิ้นเนาะ
เออที่
เล็บมือนาง
เอิ้นแบบสมัยใหม่เรียกว่า
เล็บมือนางนี่คือเพิ่นเอาไปลวกมันอ่อนแล้ว
ติ โอ้ ติ
โอ
เพิ่นก็เลยเอิ้นเล็บ้มือนาง
โอ้
คันบ่ทันลวกยังเป็นอันนั้นเนาะ
โอ
อืมเป็นตีน้ไก่อยู่
เนี่ยตีนไก่เอิ้นเอิ้นสมัยใหม่เนาะ
เปิดไก่อยู่ เอาซิมึงดูลูกเอาซ้อนซิมึงดูเป็นจังไดรสจะจานบ่
ระวังแม่เฮ็ดลูกซิม
เอาบ่
เติมอะไร
เติมยัง
เป็นน้ำปลาที่ประมาณ
เติมไปเอา
เอาน้ำปลามาไปในครัว
เอาน้ำปลามาไป
บ่บ่ใส่บ่อะไรจั่งใดแม่ก็จิ้มเบิ่งนำเด้
เดี๋ยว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 มันชิมก่อนชิมอะไรกับบ่ดีเผ็ดน้อยหนึ่งเดี๋ยวแม่ไปเอาเกลือ
เสียปะนะ
เกลือ
พอซิมบ่ได้ดอกซิมแล้วพอกระแปพอที่คำนวณไว้พอดีพอพอสิบ่ซิมเด้กินก๋วยเตี๋ยวพอกับบ่ปรุงเด้เนี่ย
เอ้า โอ้ โอ้
กินง่ายแล้วอยู่ง่ายกินง่ายแล้วกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่ปรุงหัวมันได้เด้โอ้เตรียมช้อนเตรียมจานอลังการ <coughs> อืมเอามาสองอย่างนั่นล่ะ
แต่ว่าเกลือน่ะดีกว่าอยู่นะเพราะว่าเกลือ
เออเกลือมันอยู่โดนเด้
มาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อบัดเนี่ยตาแซ่บบ่พี่น้องเอ
กลิ่นหอมบักคักพี่น้องหอ้มเคียงที่มันก็เข้ากันนะแหมเทิงน้ำ
ย อืม คนให้เข้ากัน
เทิง
เป็นน้ำย
เทิงแจ่วน้ำยำเทิงแจ่วเทิงน้ำพริกเทิง
มันแซ่บมันแซ่บมันแซ่บน้ำหม้องใดรู้จักบ่บักนาวกับบักนาวสดเอาเอาน้ำจิ้มไก่ใส่น้ำมันก็เป็นรสหวาน
เทิงบักนาว
ำอืม
บางคนก็เอาน้ำพริกเด้อใส่อ่ะตักกินได้เลยค่ะนี่ตามสบายนะคะ
กินมัน
ตักใส่หันติบ่เอาลงเลยนี่หรือ
เอาลงในนี่
ให้ลูกเทให้ลูกเทเจ้าเทความให้ลูกเทให้ลูกชายเฮ็ด
อ่ะ นี่เลย
เออ
เด้อพี่น้อง
มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมากินนำกันเด้อครับ
มาเด้อบัดนี้ ป๊าดสิกินเบิดบ่สามสหาย
ขอยย้านแต่มันบ่เหลือนั่นล่ะ เออ
อืมน้ำลายออกน้ำลายออก
เอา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 แบ่งเลย แบ่งเลยนะครับ สิเอาส้อมก็เอาเด้อลูกบ่เอาส้อมก็เอาลุยเลย
นี่ซอง
เอาแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยต่ออีกช่องต่อไปขอบคุณครับ